แบบว่าหมู่ะหมู่โอ้ยจคอยมากแบบนี้ได้ะเนี่อยก็มากแค่ไหนคอขาบ่อนะคอจะสเอาม่มาเชะเจ้ากินแล้วบอกมาเชยเขาบอกว่ากินแล้ว้หเ Nó kìa, giờ đây sẽ về rồi đó Xin kính được anh, bỏ hết mừng thằng đi kẹt bằng xì đen Xì đen đượn đượn, mồm nữa หนง้าปก่เด้อหนึ่งสโอ้ตับหนึ่งห้าแผนที่เช็คตับ1 2หนึ่งห้าหกตับหกห้าสามแผนโอ้ยหิวเข่าหอมอันกินมะพริกห่าวเดยจีพริกห่าวไปเด้จีพริกห่านี่บอกตำเผือนเนื้อนางเด้อโอ้ยพี่น้องเลยตำใส่หัวกบวนํ้ำในเด้อใส่อย่างก็ได้นะเี๋หิวแหงเนี่ยตำจ้ำแจ่วพริกชื่อกับ บ่อเรื่องเชวพี่น้องเนาะเห็นเชวปลาบ่บอ่ามิสเตอร์นวนเชวนี่เชวพิงหาวบ่นี่แจชลพิงหาวได้คักได้เชวพิงหาวนี่ใ่ไค,คอยคอยขี้เทม่อพิงพิงหาวเลวยเขย่าแต่วายแก่เลยคอยเขาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเไปเอา้าได้เด็กกลับสบายดีเด้อสบายดีพี่นอ้องสุขุสุขคนระวังในแหละกระตางประเทศน้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมช่องนุ่งเทมชินแอลที่วดทีมงา,า,านคอย อยู่ดีไม่แห้งอยี่ยเจ็บยันจนลำลำไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอ้าเปิดคลิปมากก็อยู่บ้านน้องลูกป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาสังกะสีโลซิ่งลงเอาไม้เสือละลงเอาไม้แป้นลงเอาวงกบลงสั่งพี่น้องล่าลอยหิวเข่าบาดที่นี่ก็กุ้ยน่อพี่น้องจะซื้อยังแมวไนี่อ่าข่อยซื้อกันมาสิงปลาเอ้างปลาเดี๋ยวเป็นว่าว่าจะกินมาพอดีไปมาก่อนพี่น้องเอ้ย

ไปให้กันนั่นแหละวดอฟมึงตั้มแบบโดยเอ้าสบายดีเด้อบายเงาเ้อสบายดีโดยตใช่ตั้มมาใส่เาได้ใช่มนะที่ำเจีาให้เฮานี่บ่นี่นะอาจกแล้วตั้มกินเองบ่เอ้ยบ่จมบ่มีเจียวทำไปเลยปวดโพได้ยินเฉยเนาะเก็บใส่็จเลยบ่เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละโอเคโอเคได้ได้ได้ไปตั้มตั้มไปตั้มตั้มแดงเลยโอ้แห้งๆอันนี่นะ ไปนูใ่่เปา่ะ่ามายาหยาบเหายาวะม่ายาที่ไ่ได้เนาะแบบนี้เห็นเห็นเป็นนู่ได้บ่ได้เลยเน่ยเนี่ยวะใส่ใส่ใสมุนนะมั่งหลังมุนได้เร็จพอาะ้วละพอแล้วพเปรีใส่ย่เปรีใสโอ้มันติดมันติดฉากมันติดฉากใส่ทัวแล้วัอาใส่อีกใช่ เงยเท่น่ะใช่อี่ขัพอออสมน้อยเนาะบุมีบุเป็นยังบุเป็นยังบุต้องใส่สมนะยังมาเคาะปอเออสมคอใส่สมเคาะหอมเนาะหอมกบัวหอมกบัวโมเลหอมกพริกได้ลูกละ โอ yeah! okay. ้ผ yeah. yeah. well, okay. oh. uh. er> yeah. ีเคยคัวก nah e ินดีินเคยชามากอ๋อดุงอยู่ข้างล่างพ่นคื่อมลายเอื้อกันนี้กินพริกจะซื้ออะไรพริกแท้ศยรุ่นใยเลยด่นวใบได้พี่น้องเอ้โอ้ยยิ่แหงมาอ๋อโตเจ้าบอจักมุ้งได้ดินเขาเศร้าเขาไม่ทันได้กินซ้ำเลยจักซ้ำเลยเฮ็ดเวียงให้น้องน้องลูกปลาดินเขาเศร้าบากินมึงเนี่ยตอนนี้สีหามุ้งไงเฮ็ดให้น้องให้น้องลูกเวลานี่แหละเขาเศร้าเจนี่เป็นเขาที่อันนั้นเขาแรงเลย อากูยพี่น้องไอ้เบอลแย้วายบาทเดียวเรียบร้อยด้วยได้นงเออบาทเดียวเลยโอเคโอ้ยเอาเอาบวกเอาบวกเอาบวกขุดไปดีที่บอลแย้วคงได้เถะติช่ากติช่ากไว้ติช่ากติช่าอืมพอแล้วหอมดีเนาะปุ๊บเออไปไปไปมาลงมาลงมาลงมาขอบใจลูกหลานแล้าไปกินข้าวมุงโม บ่บบบ่บบบค่อยินอ่ะอ้อท้ออทอน่งรับมือบ่ดีนะบ่ได้เมนน่นั่นมาเข่าคนเดอยวเาะเมนโมเมนคอยก็ล่างได้ปอน้องเตี้ยมาแต่อนาลี้งัวมาข่ท้อป่นู้วีพี่น้องเอ้บาบที่นี่ ใส่ละอีลาปลาอาถูใส่ผู้ไหนผู้ไหนผู้ไหนหวม่วงผู้ให้ขวแสนมาพ่อกันพอดีนะใช่บเอิญบอรีมาไหมมาเด้อมาเด้อกินข่าวเด้อโดยโดยาที่เจพี่น้องเลยยิ้มข่าแห้งยิ้มข่าวแห้งไปมไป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 นเอ้า Premises, ไปไปพี่น้องเลยโดยอัสบายดีเด้อทางเบาแสนบาตูนอ่ะมาผู้เดียวบอดเลยนะใช้บอดจิบนะบอดกับบอดจิตบอดจิบไปใช่ค่ะเข่าบอโอ้มาเด้อมาเด้อโดยโดยไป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 นั่งน้ำกันไปไปจากไหนก็มาหอดจอดถึงในไปไหนไปน้ำกันได้โดยโดยมาได้มาได้ปั้นกันคนละครับสองคำก็ว่าได้พุ่นเฮ็ดเฮ็ยงให้น้องปลานี่พิลึกดีได้พี่น้องเอ้บ Lưm kín khẩu sâu Ủa hú Khoa Chén Ủa mày lưm kín khẩu sâu, lưm kín khẩu thiêng Cháy bảo nhau kẽ chú Cháy ăn bà cháy chèo hô nè Đã bà kẽ này À Mà, kín anh ấy, cháy suốt lán bà thế này Ủa, cháy này khó, mười Nó Khói tương Mèn mèn Cháy ngắn đồ Cháy bỏ Mà đây, mà đây Con, con, cháy khắp nương Nô Đã y À มาเลยมาเลยโดยมาได้รเน่มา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 ตัวคาเู่มาได้บรสเน่ทางดีเนาะกินเคร่ยในการได้โดยได้แบบว่าอันนี้นี่คือกินพอห้องท่องพี่น้องเลยห้องดิเลยนไอ้ดีต้องปาต้องหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าเพิ่เป็นชิหนึ่งให้เขากินแล้วมันชุกไวก็ให้กินอยู่แล้ีมาค่อยเนาะโดยลองพอเอาไปมามามาอันี้พี่น้องเลย เอ้ามาพี่อีหล่าไหมามาขอญาตมันมาจับกล้องให้พุ่งน่อยนิดนึงอีหล่ากินอยู่บ่เพิ่นบ่กินเพิ่นกินเรียบร้อยอะไวไปเช่นว่ะโอันนี้อันนี้ไข่เงี้ยหนูยาวไข่เยี่ยวมาไปใส่เลยไข่เยี่ยวมันบ่นี่อ่าโมเมนต์ไอ้ไข่เป็ดนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกับคุณผู้วิธีการเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะใช่ไหมโดยอ่าขอมือกล้องเลยนะลูกเด้อเดี๋ยวาพุ่งขอปั้นเข่าก่อนจะค้ำไหว้แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเราเห็นเนาะเบิ่งโอ้ย พ่าปอกนะพ่าปอกนะน,นั่นน่ะนอ้องแปะให้กินบ่ไข่แดงนี่ฮะเอา,าออบอนะะว,วนะได้ไหวได้บ่ลุงนะฮะไหวได้บ่อ๋อแบบว่าหัวเนี่ยมึงเนี่ยโอ้ยเก็บข่อยมากแบบนี้ได้ปะเนี่ยข่อยกามากันค่ไะนะหนข้อคำบ่นอะ คอสุกเอาแม่มาเชินเจ้กินแล้วบก่มเพิ่อ่ะฮาาฮ่าฮ่า่าาฮาด่าาฮ่าฮเาฮ่าฮาาฮ่่าาฮ่า่า่าฮ่าฮ่าฮ่่ากา่าก่่าฮ่าาฮ่่าฮ่่าน่าา่าฮ่าฮ็าฮ่าาา่บ่าฮ่าฮาฮ่ลฮ่าฮ่่ยง่า่า่าฮ่าฮา ใช้ปรเส็ิไหมแตกดุก็บอกว่าเลยว่าคิดทอดตอนยังน้อยขันเห็นแบบนี้นะเบิ้งเนียนดีใครใส่ย่งยิงเข่าผมได้เนาะเบิ้งไปยังอันนี้อยู่ใช้ใช้ใช้ปลาเบา้งบีดูบีดูบีดูเบิ้งเบิ้งนี่สีสีสีเราต้องเอาลายปลาเนี่ยแบบว่ามนนบะหใส่เข้าไป đi đồng nghe thấy bạn viên phải để bao tiền kìa thấy việc bao bao mấy không phải đi anh tham bao tiền nó sẽ việc còn nó thì chắc mai đi rồi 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 ok bao tiền nó chạy lại mai đi bộ chim cắn bao nào Hãy subscribe cho kênh อยากูเนาะเพื่อจะได้พ่อเพื่ได้พ่อกันได้พ่อจะไพ่อกันเพ่อได้กินข้าวกันเนาะกาแช่้จนอึ้งเห็ก่อนกินนาะนั่นงมอมาเรีกยไน้มาตนโดยโดยโดย้ม่อกมามาได้พ่อได้กินข้าวด้วยอะไรจะอ่อนใน้าเขาอันนี้ใครเข้มบอล่าหื้ม

าแ่อิอ่ม,นะมนเนาะนี่น้องกินเแล้วย่านปนะ้อ,อมย,อย่านเขาอิ่มอีท่านนะกระเทียนหนึ่งนะเอากระขนมาพี่องมา <c oughs> cào cắn nó sẽ giọt đấy. Tao thấy khẩu khám một đấy. Cần cho cài thêm nó vào nhau đâu Thả thêm. เ่าดูงป่าใช่น้ำหอครับน้นีน่ะบน้ำบมี่ัช่่า่ใหญแค่ไหนใหแค่ไวะขนแค่นี้น้ำบมมีอจะได้หอบบัตยามันยามันแบบนี้แหละอันนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยดางมือดางน้ำเปล่าเล้าไอกัดแค่นี สบายดีอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยไวย้่าท้องจะนะเื่อพอยอมเมุงยอมยอมยอมบ่ไไว้่มนยิ่งเขาย่อมบริกินข่าวเช้าชัไข้าวเที่ยงยังบริกรกินกระเพาแมันมันมนอะนี่เลยบอเนาะอยากยืดไปกันเท่าไก่อนน่ังไหมยังไหมถือว่าทนได้ยังไหมน้อยไหตกมุนก็ท้บกินติันชุดชุดแน่งแร่ง พุดบางพุดล่ะไม่ได้ย่านอย่างนด้หนี่ยใช่น้องฟ้าบวกินหมดอ่ะมาไหมกินแล้วอิ่มเลยหรือเปล่ามันเลิศพี่น้องเนอะกินเข่าเนอะกินเข่ากันพี่น้องไหมมือกับบริษัทไหมเฮ้ยน่ะอย่าว่าฉันว่าซีดงเลยเอาเลไดิดูได้เาหรโดยท่ะมากขึ้นพอกมันเกลือเกลือในนึงเค็มๆแล้วก็มก็จะหอมบ่ที่มันเรื่องเรื่องนี้นี่คอยเนี่ยกินจ้ำแจลเนี่ย ติ๊กจริงกัน้อ่วยก็มีอยู่แต่กว่าบ่มักเลมาบอดีมามาได้บอดีเลยมาเด้อมาเด้อมาเดินข้าวก็จับเจียบติ่งตัเจียติกเอาก้อยตานี่ยใอยงไเนี่ยคร้เี้ยสบายดีเโอ้ยตับมันนั่นนี่บ่งตับมันตังปลาตับปลาบ่อเลยตับเลยขี้บอข่อยขี้ยุไ บางคนตีเอา่นไปถูกเนี่ยจำนี้บบทบึงคนมีเงี้เอาไปอเดี๋พี่น้องนะเอาจำกันนะจำกันว่ปลากินปลาสดกินไม่ได้จิต้ง่เออพี่หน้องไข่กับมี่เยาวีไข่กับมีอยุ่แเต็มอ่ารอแล้วะากันอิ่มเลยะเลยกินเยอะอยากกินเยอะกินไปซื้อมาอยู่ไข่กัซื้อมาอยู่

ครับเงแล้วแม่บ่งใจกลางมันนะเบิ่งใช้บอรดี้บวกินบ่น่ะเอาบวกกินปลาได้พี่น้องเลยบวกกินปลานด้ง้กว่ามาพี่นุ่มมา Còn cây cho nó, nó. hấp oh. thấp ừ. đi đẹp đẹp lại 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 มันเป็นนี่่า,าแา้แต่บุคบบบ <c oughs> ้องว่กล้าวาาา่าแท้น,น้องาวาอ้องอ,ออก,กาาอบุสิเนาะห่นก็ขาว่าบุคบบานานเลยออิอ่มเพี่น้องเล้คำชิ้ใเพี่นอออ้องนใครบ่ทุกแระาไนดว่ตัวนี้ chèo má, chèo một chè một kho, còn nữa bánh chè một kho, rồi, chắc phải đi, nhá, bỏ nhéo hết chắc nè gì đó, cà mùng rau à? à? kho, phải à? ừ. ăn để gìn gấu rồi, cái đấy nè, chèo, cà mùng bánh chè chắc đi bỏ đi, bánh chè à, đấy bỏ cái nhéo, บดกันแลาไเป็นแ่นเจ้าโดดใช้แกงมาไหมนะแชบอยู่ปะฮะคิงอะไรกันอ่ะเจ้าโดดวิธีใส้พักปะพักนะคอยคอยคนนึกว่าตุ๊กจาตุกแตกดาของคานคอยเบิ่งอยูีส์โปนเมื่อน่ะอืมมาคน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 ไอ้น้ำมันแกงมาไหมพุ่งเลยพอตึกปะเนี่ยอะไนี่ A không ừ, à, anh, một này một trăm <laughs> linh này. Tiếp đến đây, anh em. Vô cục hồng, vô cục hồng, vô cục hồng, Chạy, cục hồng, vô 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 cục hồng, พอดีเพราะว่าตอนแรกมันบ่พอเงินงบควัญนะบ่พอจะต้องเพิ่มแล้วเติมใช่จ้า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 อันมันยังเหลือยังเฉลี่ยหลังคาเหรอวะเนี่บือเรือนะได้แล้วไม่นั่นดิได้มาเบือเหรอไม่ใช่าก็ได้มาเบือหรอเปล่าเบือก็อ่ะจ้าเบือเบือเบือทั้งบานนี่แหละบานยังยังยังบานนี่บ่ัวพ่อที่บานนะเดี๋ยวเราให้ตั้งกันสาัสดีเพราะว่า

Ừ. đầu nam con hết chưa nữa. เอาโอ้ยนอเขากะเอองประธานตัวเ like ี้เจากับแต่รุ่กับแต่เปิดเบานั่งเบาไผ่เบามันแน่น่ะนะก็เล้เอาแต่ของไพ่งแน่เลยเอยนะมันกันมันอ่เนาะเจ้าทอดยงเลยท่าเจ้าใบกลัวบสองบสองใบสองบาย่บสามบม ไปมุกะหานไปลำบาอืนไปยังนะนอนนองนั่แล้วไปตรวจเออบืนมุบืนนี่แล้วงนอะแม่เป็นววนทีมงานนี่แล้วไปใช่ก็กัน่บด้วยมุกนี่กลับบ่เฮยฮะกลับมันเกรไอ้มุกนองไอ้กลนี่ฟังบึงให้เด้บอกเนาะมาเลยบ่ นล้วเมย์มันกำลังชูงขึ้นมาให้เออแต่ว่าตอนนี้น้องมันกำลังไปเติมเลือดอยู่ห้องหมอแขง็งตอนนี้นะี่ยอยู่ห้องหมอแข็งบ่สกำลังลงไฟเพราะว่าน้องมันบวยแล้วไปตรวจบอสไปเติมแต่ว่าไปมุกอย่างบอสเคยไปยักเทือ่ะไปตรวจแต่อยากไปตรวจที่เกือเรือวัชิโท้ฮะไอ้ไอ้กูไพรฮะแล้วพาไปอายุดนะบ่สอ่าโดยเพราะว่ามันมันเป็นเครเร่งด่วนได้ท่านะแต่ว่าเพิ่นตอนนี้น้องกำลังไปเติมเลือดแหละบินเลยสิไปได้บอสนะก็หมายว่า กี่บอกค่าเลือดกันอยังเพิ่กตับ่บ่๊อบขันเพิ่มเติมได้หเอาเลือดทุกหนึ่งหรือประมาณสามชั or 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 right. oh. Oh. ่วโมงหนึ่งนะสามสี่ชั่วโมงอยู่ได้สองสามมืออยู่ได้บอกว่าเติมเลือดนะน้เติมเลือดนะเฉพาะเอาเลือดเข้าตัวนี่นะประมาณสามสี่ชั่วโมงกับบึงไปได้เนาะแมนกระชัยสักสองสามทุ่เหมือนกับเมื่อวันเสาร์กับไปได้แล้วกระชังวะกระชังสิไปคุยลงเมื่อวันแรงสิไปคุยกับหมอเพื่อนเลยเพราะว่าอยู่เล่าเทากับตรวจมันคือเห็นนั่นแหละ มันเติมเลือดก็เติมเมื่อเติมแหละฮะน่ะแล้วไปฟังไทยเพราะจะมีวิธีอื่นบ๊อนั่นนนนี่เขาก็จะไปหมุมชุดนะน่ะแต่ว่าแต่ว่าเอฟซีโทรมาหาทางลุงอยู่มือเช้าเนี่ตอนขับรถมาเนาะมาดูเนาะเพิ่นบอกว่าลูกที่น้องเป็นน่ะดักษาบ่หายดักษาบ่หายจังได๋ก็บ่หายชวนเชียงชวนใหญ่ก็วอานั่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่ามีแต่อย่างเดียวคือกินยาอ่ากินยาบรรเทาแล้วก็เอาคั่นเข้าเข้าเคมูกอะคืนนึงมาแล้ว บลูวัวเล่าเขาลงหมอมีอยู่บ้หมดเขาเพียงมัเขาไมต้องกินยาต่อเนื่องเลยเนาะยาก็าไม่ได้ออกโมยูเลยป่ะเนี่ยโมมันมีแต่เอาเคมีอย่างเดียวใช่เคมีเนี่ยคือเขาฉีดยาฆ่าหญ้าว่าไงยกตัวย่างซะแบบคือหญ้าขึ้นลายอลไรเขามียาฉีดฆ่าหญ้าอันนี้คือกัรเนี่ยใส่เคมีเข้าไปคือใส่เคมีเข้าไปแล้วให้มันขามิดเลือดขาวเพื่อยับยั้งไม่ให้กินมิดเลือดแรงหลายหรือว่าไวาขึ้นนะนะคานเ้าบอใส่เคมีบัดแห้งมันแหงตุ๋ยแห้งใหญ่บัด เฮงกินคือรุ่งกินเข่าเมื่อกี้นี่บอกแม่ลูกบอกแม่มวยพ่อลูกเฮงลายขึ้นลายขึ้นเนาะอคคนกัใหญ่ออกใหญ่กกันยแม่้าี่คือบ้าใอยแทนี่บ่กยกาเนยังงบแต่ว่าเสียงทุกอย่กับเมนคือคือพคนเราบ่หายโดยแต่ว่ากับมี่เป็นบางเคสพี่น้องเขาโทรมาบอกกัว่าหายอยู่ไดยลุง่งฮะหายำว่ามันบ่ได้เป็นเริ่มเห็นแต่ตอนแรกกัจังหวะเขากะบ่อยัก ตัดสินนะนะแต่เลยว่าจะไปเบิ้งก่อนเป็นอะไรกันนะถ้ารอดบ่รอดก็จะว่ากันนะพอดีว่าทานน่องคนนั่นนี่อย่างนี้ที่เขาจะขีดน้ำหลังนะโอเคน้าไปว่าไงไปมันชุดซะเนาะไปมันชุดไปมันชุดซะนะตอนนี้ก็ว่าไงครับเพิ่นแนะน้ำว่าเออรักษาบ่ได้เด้อเมื่อเมื่ออ่ารักษาบ้านบ่ไปเพิ่นใชแนะ้ำเขาหรอกเนาะเมื่อรักษาอยู่บ้านว่าไงกันะ ลูกแบบนี้ยันว่าเงินชื่อเจ้าสูบเอาไว้ฉันสิอกะเจ้าเจ้าโอกาสหายนี่มันน้อยอ่าว่าไงซะยันรักษาไปก็ยันเงินเบิดตัวนี้อย่างกันเขากระบ้าละสิตฐาณนี่สิหรอกแน่นแต่ว่าเาไปก่อนบืนแต่ว่าถ้าว่านนี่แต่กับขันมานี่กันสีไปเป็นมู่หรอกเป็นยังไงทวานนี่ก็ได้คอยกันเจนแลนจ่อยกันโดยมันมาแบบที่ว่าทางใดทางพุ่นอย่างนี้พี่น้องด้วยกันเนาะอ่าทางน้องหน้าเป็นอยังไงโดยอาทำงานเราของหน้ากันเลื่อนเลย อ้าวเรเพิ่งว่าคลิปเห็นเห็นเห็นอยู่ทางเลื่อนเป็นวันจันทร์พูดแบบนี้ไม่นี้วันอย่างนี่เปนพัดซุกเช่าเช่าสามมือพูดสี่มืออืมสี่มืออย่างนี้ว่ายูร่าล่าหนีสองสามมือพูดแล้วสี่มืองานน่อยสามสี่มืออยูร่าล่าไอ้ชื่อเพิ่นสิภาเพราะเดี๋ยว่าเพิ่นเลื่อนตรวจไอ้ชื่อวันจันทร์นะเพิ่นสิให้เข่าเพิ่นวันจันทร์นะเพิ่นสิภาเลยวันจันทร์นะ แต่ว่าวันอาทิตย์นี้เขาไปนอนอดข้าวอดน้ำเตรียมการโดยตื่นมาวันจันทร์ในแม่นเชือดนะนะตามตามตามวันจันทร์ว่าเราหมี่โต้ขอดิเตรียมไว้เป่ะเป่ะผ่าเลยผ่ากระโหลกคือเปลวเตียงว่าเหรอแล้วผ่าโมเมนต์เนาะเพิ่์ดจะต้องมีเด็กเป็นอย่างไเนาะเขาไปตอกกระปุกเลยพี่น้องเอ้ยอาเนาเป็นเราเอาไ่อยากให้มันเครียดเราเอาอ่าอันนี้ซิมอีกวะซิมกระคัดที่ได้ประตูเลยใสเซิมหมด ไข่เข้มตัวนี้เนาะเอ้ากลางตัวเข้มอยู่แต่ว่าไข่ตัวนี้แซ่บแด้พอดีเลยไข่เยอะมากไข่สีแดงอย่างไรเจ้าเออว่มชมเลยเพราะไม่แก้วคือปัญหาตามมาแล้วแคบมาก่อนโอ้แก้วนี่ก็แซ่บอยู่ได้พอไไไไดีแ<ต>ก้วนี่งงจรงะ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 แจ้วมะคอกแจ้วมะคอกแล้วไม่ใช่อย่างนี้อย่าเงี้ยอ่าทุกเตื่อเชื่อว่แกวมะกอกห่อเด้เนาะลุงเนาะ เจียมะขอตอนนี้ตัวนี้เจียมะขอเป็นไงมันมันไม่ได้มีกินเอาบ่มันมีกินบ่มีไข่อยู่ขนาดลุงกินเมื่อกี้นี่มันพ่อพ่อตัวมันกินอะไรเนี่ยไข่เยี่ยวมาโอ้ยนไข่ไข่เค็มอันนี้ไข่เยี่ยวมาอันนี้ไข่เยี่ยวมาอ่าโอเคพี่น้องเลยอันนี้กะเบิ้งน้องมามาถ่ายกินข้าใช่คุณมันไข่เค็มนิดจืดเอาดูนะกินเอาดูการนี่เนี่ยอันนี่เนีอ่ะเอาหนาเอากินเนี้ยง่ายๆกันกินอีนแตเมื่อพาน้องเมื่อนอนไปเล่นวัดเด่นว่า อย่าพาน้องไปออกดินดินขี้ดินทรายได้โดยลดร่างต่ำนะเนี่อีกระวังพาน้องไปจับเชื้อใค้เป็นเจ้าภาพลูกเพิ่มบ่เหน่อยลุงนะหิวเข่าก็บคอบใจได้ๆลูกโดยโดยโดยนัเอาโอเคพี่น้องให้ลุงสิเดินทางลูกไปทั้งอันว่าอ่าบ้านพุชิมก่อนเนาะโดยเพราะว่าสิไปอันมาเวียกทางพุญนน้ำเนยบอลพอบอลลี่เราไปเฮ็ดเฮือนของปูปลาใช่แล้วไปไลยคนละลิ้ง ต <a> ัวไหนดิตัวนั้นดีสายป้าตัวนึงโรยดีสายป้าตัวนึงนี่ลีสายบุญอันว่าดีสายป้าเอาาเอ้ยอันว่าเจ้าสีดงน้ำข่อยบ่อหรือว่าเจ้าชียู่พี่อ่ันเมื่อพร้อมมัลลี่บ่หรือวันไหนไหนยันในยู่พี่ก็ได้ พี่เนาะยันไดอยู่พี่ก็ได้พ่อลงไปมันก็บย์ไทยมีงานเก็บนะโดยโดยพ่อลงมีงานเก็บพี่ลงรุังอยู่ลุงเหรอยโดยโดยโอเคเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อกันจะพุ่นก็ได้ชฉยบรีบรีแล้วเฉยแล้วโดยโดยไปติดตามอาการน้องเพิ่นน้ำกันพี่น้องนบอันนี้เคสนี่มันก็เดียงด่วนคือกันโอ้ยหลานสาวก็ใช้มันยืนนิ่งอุ้ยอยากชื่อโตไปอันวจะจับกล้องให้ดีบิ่งบังบ่งยันใเบิ่งเหนียวนี่เกืือกข้าวจะบอกนะประธานดิลงไปได้บ่ เล้เด yeah, MM. yeah, yeah, right. yeah, so uh, uh, ี illa, yeah, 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 yeah. Or, yeah, yeah. ๋ยวลงไปเป็นมูลุง like like ่ดยเดี๋ยวลงสิลงไปกับอันแบบประตู๋ยวลงไปไปเจอกันอย่พุ่นแหละอย่าิ่งน้ำกันขึ้นอเทเดิคอยยืมย่องเจ้าได้ป่ะดยเอดี๋วคอยยืมย่องเจ้ารอดีมาดิน่อโอ้ยตเหยียตีเต็มต่แล้วอ่ะคอยกวนรออลยนเลยรออีมมาดน่ะยอดีนะข้าไรอองยกัไเปตัดนี่บ่อยังวะโดยบาดิตักไอ่อยแล้วโอโอเคพี่น้องน้อจังนายกะ อาทั้งนี้ให้ทั้งบอลีบริเงาะพนุพี่ถาเดี๋ยวลุงสิลร่ไปพูนก่อนเจ้าเจ้าตามหลังลงไปได้ใช่บรีเด้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุงสิตามหลังลงไปก่อนกับรรดาอาบริูนเห็นไหมเลยโอเคนอกจากนี้ก็ขอบุญขอบคุณขอบุญขอบใจพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบุญขอบคุณอาผูนยังจะดีที่เพิ่นได้ซื้อสังกะสีโรซิ่งซื้ออาวงโกบพี่น้องซื้อไม้เซราซื้อไม้น้องไส้เอ้าทุกสิ่งทุกอย่างบ้านน้องลูกป่าเขานี่แหละเพียงเนาะอะไรครบไปเลยเนาะ โดยเดี๋ยวแต่ข้างล่างมาที่นี่เดือดแต่ข้างล่างแต่บล็อกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ค่าสร้างก่อค่าสร้างเสาค่าสร้างเทพื้นนนัประมาณนั้นนะพี่เนาะเอาฝากพี่ฝังน้องติดตามเมืองน้ำกันสดซอยกันเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งทีมงานไปท้ายน้ำแน่พี่เนาะบอลแน่เด้พี่น้องบูรุนลุงอาจิลได้ไปเป็นมูนบอลี่หรือว่าอาจิลไปทั้งซีนุ่มซีทรายก็มีได้บางเถื่อกันโดยเนาะมาเยาาเนาะฟังเบิ้งฟังเบิ้งพี่น้องเอ้ยจะไหนกับไปน้ำกันเพราะว่า เอาอันให้ไอ้โกดพาไปไอ้โยดพี่น้องไอเดีอโยดให้ไอ้โยดพาไปอันว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อเพิ่นเบิ่งเนาะถ้าเพิ่นมีเวลาเพิ่อนสาระเวลาไปได้เฮากให้เพิ่นพาไปคันเฮาสิเมารถตู้ไปเองกัมันกับสีนี่นะความพ้องของน้องเพิ่อนกันโดยโดยโดยแมนแมนแมนโดยโอเคเจ้าน้องพี่น้องเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดยโดยโดยบายบายพี่น้องเนาะบบาายย Rồi rồi rồi. Ta bên chạ, ta bên trang, <laughs> bên chương.